วันนี้ไปไหนหมดนะ วันนี้ไปไหนหมดทำไมเหลือคนเดียว อ่ะพร้อม พร้อมไหม ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับการ แถลงข่าวในวันนี้นะครับกองกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีข้อมูลข่าวสารที่จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ นะครับในวันนี้คงจะมีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเรียบร้อย นะครับที่ใช้ชื่อว่าทะลุแก๊สหรือใช้ชื่ออื่นๆที่มีการรวมตัวกันที่บริเวณสามแยกดินแดง นะครับแล้วก็คงจะมีการก่อเหตุวุ่นวายหรือมีการละเมิดกฎหมายในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับเหมือนเดิม นะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขอเตือนว่าพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด นะครับการดำเนินการ รวมตัวกันหรือการมั่วสุมกัน ในลักษณะที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรค นะครับจะเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อ สำหรับการนัดหมายชุมนุมกัน นะครับของกลุ่มต่างๆเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบเก้ากันยายน ได้มีการรวมตัวของกลุ่มหลักๆจำนวนสองกลุ่มด้วยกัน นะครับกลุ่มแรกครับกลุ่มนายณัฐวุฒิใสเกื้อ และนายสมบัติ นะครับบุญงามอนงค์ จัดกิจกรรมคาร์ม็อบในพื้นที่ต่างๆในเขตกรุงเทพมหานคร โดยมีการรวมตัวกันที่บริเวณแยกอโศก นะครับเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาจากนั้นนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาได้มีการเคลื่อนตัวไปตามถนน รัชดาภิเษก นะครับ มุ่งหน้าไปยังถนนพระรามสี่นะครับเลี้ยวขวาเข้าพระรามสี่ แล้วก็มุ่งหน้าไปถนนสาทร ข้ามไปฝั่งธนนะครับแล้วก็กลับมา รวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีการจัดกิจกรรมนะครับใช้เครื่องกระจายเสียง มีการปิดการจราจร และก็มีการใช้ผ้าดำนะครับไปคลุมไว้ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา นะครับได้มีการประกาศยุติการชุมนุม นะครับในภาพรวมนะครับกิจกรรมคาร์ม็อบโดยรวมในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับถือว่า เหตุการณ์ปกติ ในระหว่างนะครับ มีการเคลื่อนขบวนเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที นะครับที่มีการเคลื่อนขบวนออกไปจากบริเวณแยกอโศก ช่วงที่กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับคาร์ม็อบบางส่วน ได้เดินทางไปถึงบริเวณหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับถนนรัชดาภิเษก นะครับได้มีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ชุมนุม จำนวนหนึ่งคัน นะครับล้มเป็นเหตุให้ กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนสี่คนนะครับที่มาจากรถคันแรกจำนวนสองคน และอีกคันหนึ่งจำนวนสองคน ได้รับอันตราย นะครับจากการล้ม และก็จากการล้มนั้น นะครับ มีการระเบิดเกิดขึ้น นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี นะครับจากการตรวจที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็ตรวจเสื้อผ้า นะครับของคนเจ็บ นะครับน่าเชื่อว่า หนึ่งใน ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์นั้นได้พกพา ระเบิดแสวงเครื่องนำติดตัวมาด้วยนะครับจากนั้น เมื่อรถเสียหลักล้มนะครับเกิดระเบิดเกิดขึ้นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและนอกจากนั้นสะเก็ดระเบิดบางส่วนนะครับได้ไปก่อให้ผู้อื่นนะครับหรือว่าผู้ที่มาด้วยอีกสองคนได้รับบาดเจ็บด้วย นะครับรวมผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นจำนวนสี่คนในเบื้องต้นเมื่อวานนี้นะครับได้นำส่ง ที่โรงพยาบาลเทพธาริน และขณะนี้นะครับได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจเพื่อทำการตรวจรักษาต่อ นะครับก็คงจะต้องทำการตรวจพิสูจน์ นะครับของกลางนะครับว่าเป็นวัตถุระเบิด และมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับหากพบว่านะครับสิ่งที่เกิดระเบิดขึ้น เป็นวัตถุระเบิดตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดนะครับ คงจะต้องมีการดำเนินคดีกับ กลุ่ม นะครับผู้ที่ นำพานะครับหรือคนที่ นำวัตถุระเบิดเข้ามาในสถานที่ดังกล่าวนะครับตามกฎหมายต่อไปด้วย จากนี้นะครับยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มทะลุแก๊สและกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ นะครับมีการนัดหมายกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณสามแยกดินแดง นะครับกลุ่มนี้นะครับได้ทำการขว้างปาสิ่งของ นะครับแล้วก็มีการจุดเพลิงจุดพลุไฟในหลายๆพื้นที่ นะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับกลุ่มนี้บางส่วนได้เดินทางมาบริเวณแยกนางเลิ้ง นะครับแล้วก็ได้มีการ พยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาการในบริเวณนั้น นะครับโดยการใช้ ระเบิดแสวงเครื่องนะครับใช้พลุเพลิงพลุไฟและอาวุธต่างๆ นะครับ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเศษ ได้มีการจุดไฟ นะครับเผาตู้ยามจราจรบริเวณแยกนางเลิ้ง และได้ทุบทำลายตู้ยามจราจรที่แยกยมราชได้รับความเสียหาย นะครับ นอกจากนี้ในระหว่าง ที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับทำการตรวจสถานที่เกิดเหตุ นะครับ กรณี เพลิงไหม้นะครับ กลับถูกกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับเข้ามาล้อมรถจากนั้นได้มีการทุบทำลายรถ ของทางราชการ มีการนำเอกสารสำคัญของทางราชการนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารเกี่ยวข้องกับการตรวจพิสูจน์สถานที่เกิดเหตุ และเอกสารทางคดีนะครับเป็นเอกสารสำคัญของทางราชการ ไปทำลายและทำการเผา นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้า ทำการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับได้ทำการจับกุมตัวผู้กระทำผิดทั้งสิ้นจำนวนทั้งสิ้น สิบหก ราย นะครับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยกล่าวหาว่านะครับร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งห้า และมาตรา สองหนึ่งหก นะครับ ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่นะครับซึ่งเป็นความผิดตามปอาญามาตรา หนึ่งสามแปด ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์นะครับผู้อื่น ตามปอาญามาตรา สองหนึ่งเจ็ด และฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน นะครับ มีกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจ ยึด นะครับของกลางที่มีลักษณะคล้ายๆปืนปากกา นะครับซึ่งขณะนี้ได้ทำการส่ง ของกลางดังกล่าวไปตรวจพิสูจน์นะครับว่าของกลางดังกล่าวเป็นอาวุธปืนตามพรบอาวุธปืนหรือไม่อย่างไรนะครับหากมีพยานหลักฐานปรากฏว่า อาวุธดังกล่าวนะครับเป็นอาวุธปืนตามพรบอาวุธปืน นะครับพนักงานสอบสวนจะต้องมีการดำเนินคดีกับ คนพกพาหรือผู้ที่นำพาอาวุธดังกล่าวเข้ามานะครับตามกฎหมายต่อไปอีกส่วนหนึ่ง สำหรับการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมตั้งแต่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบันนะครับ ได้มีการดำเนินคดีทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า คดี มีผู้ต้องหาทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ซึ่งในขณะนี้ได้ทำการติดตามจับกุมตัวมาได้แล้ว ห้าร้อยห้าสิบสอง คนนะครับ สำหรับผู้ที่กระทำผิดต่างๆนะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะได้ทำการ สืบสวนสอบสวน และทำการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลเพื่อดำเนิน นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ความเสียหายเมื่อวานนะครับ ดูแล้วมีตรงไหนยังไงมั่ง แต่ว่ามันไม่เคยเกิดเลยที่ว่ามันทุบตำรวจแล้วเอาเอกสารออกมาเผา มันเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรมีความสำคัญยังไง
ก็ในเบื้องต้นนะครับจะเป็นเอกสารทางราชการของ เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์สถานที่เกิดเหตุ นะครับเพราะรถคันดังกล่าวเป็นรถของกองพิสูจน์หลักฐานกลาง นะครับการนำทรัพย์สินของทางราชการและเอกสารทางราชการมาทำให้เกิดความเสียหาย อาจจะมีผลกระทบบานปลายนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเอกสารสำคัญในการตรวจพิสูจน์ ในคดีสำคัญนะครับก็ในส่วนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่อยู่ครับว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร นอกจากรถยนต์ของเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางที่ได้รับความเสียหายแล้วนะครับยังมี ตู้จราจร นะครับของสน.นางเลิ้ง นะครับบริเวณแยกนางเลิ้ง นะครับถูกทุบทำลายและถูกวางเพลิงเผาทรัพย์ นะครับตู้ควบคุมการจราจรบริเวณ ทางลงยมราชนะครับถูกทุบทำลายเสียหาย ระบบการควบคุมการจราจรภายใน นะครับถูกทำลายให้เกิดความเสียหายครับ
ครับเมื่อวานนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเห็นมีการเหตุการณ์เข้าใจผิด ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปไล่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ หน้าร้านเมธาวลัยนะครับในตรงนี้มีได้รับการชี้แจงหรือยังครับว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ คือทางเจ้าหน้าที่มีการใช้แฟลชบอมนะครับในการสกัดทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ขออีกทีนะฮะ
คือเมื่อวานนี้ตอนหลัง มีการประกาศยุตินะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการวิ่งไล่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ บริเวณหน้าร้านเมธาวลัยครับศรแดงครับในตรงนี้มี
ครับ
ได้รับการชี้แจงหรือยังครับ
เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบอีกทีนะฮะครับ
เพราะทางเจ้าหน้าที่เองมีการใช้แฟลชบอมในการสกัดทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับภายในซอย
เหตุเกิดกี่โมงนะฮะ
ประมาณ สิบแปดนาฬิกาครับ
อันนี้ยังไม่ได้รับรายงานครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบครับ
สอบถามถึงมาตรการหลังจากนี้นิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนจริงๆแล้วกลุ่มทะลุแก๊สอยู่ที่ดินแดงตอนนี้เริ่มเหมือนขยายวงออกมาทำลายในจุดอื่นๆ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีแผนรับมือยังไงต่อไปคะ
ก็ในส่วนนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลคงจะต้องเตรียมกำลัง นะครับในการรักษาความสงบเรียบร้อยเพิ่มขึ้น นะครับโดยใช้กำลังจาก สถานีตำรวจต่างๆ นะครับมาเพื่อใช้รักษาความสงบเรียบร้อย นะครับในวงในของกรุงเทพมหานคร นะครับโดยเฉพาะในเขต สามเหลี่ยมดินแดงและสน.ใกล้เคียง นะครับคงจะต้องมีการปรับแผนการดำเนินการ นะครับให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับรวมทั้ง การระงับยับยั้งอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นบานปลายใหญ่โตนะครับซึ่งคงจะต้องมีการปรับแผนทุกทุกวันนะครับ
เมื่อวานมันมีลักษณะพฤติการมันเป็นแบบ แก๊ง เด็กแว้นป่วนเมือง ก่อเหตุไปทั่ว มันมันมันจะมีความเป็นไปได้มันจะพัฒนา ในการก่อเหตุรูปแบบให้เราทำงานยากขึ้นในมุมตำรวจ
ก็ในส่วนนี้ก็มีความเป็นไปได้ นะครับเพราะว่ากลุ่มผู้ที่มาก่อเหตุ นะครับไม่ได้มาเพียงคนเดียว มีผู้อยู่เบื้องหลังมีคนหนุนหลังอยู่แล้ว นะครับมีกลุ่มกระบวนการในการโยงใยอยู่เบื้องหลังนะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับซึ่งในส่วนนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลคงจะต้องมีมาตรการต่างๆนะครับที่จะรวบรวมพยานหลักฐานและก็ดำเนินคดีกับผู้อยู่เบื้องหลังครับ
ทราบกันหรือยังคะว่ากลุ่มไหน
ก็พี่น้องประชาชนก็ทราบอยู่แล้ว
การเมือง
ก็คงต้อง ดูกันต่อไป นะครับ
หมายความว่าเหตุความวุ่นวายที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะแยกดินแดงหรือเมื่อคืนที่มีการชุมนุม ก็ไม่พ้นของ เรื่องการเมืองที่มีนักการเมืองมาหนุนหลัง
ก็พี่น้องประชาชนคงต้องตัดสินเองนะครับ
และความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยณเบื้องต้นตอนนี้นะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตู้ยามหรือป้อมยามจราจรเนี่ยเสียหายกว่าสิบป้อมยาม นะครับระบบการควบคุมการจราจร ในหลายๆพื้นที่เนี่ยถูกทำลาย นะครับได้รับความเสียหาย กล้องวงจรปิดนะครับกว่าสี่สิบตัวถูกทำลายนะครับทั้ง กล้องของทางราชการและของเอกชนนะครับ ตู้ควบคุม อุโมงค์ดินแดงนะครับที่มีความเสียหายค่อนข้างมาก และอาจจะเกิดอันตรายแก่พี่น้องประชาชนค่อนข้างมากนะครับ